ยงหน่อยเร็วป้ายไฟป้ายไฟเอาขึ้นมาป้ายไฟเอาขึ้นมาป้ายไฟป้ายไฟต้องมาแล้วป้ายไฟ แกแกพี่เลแกไม่เคยคิดจะขายหล่อให้เราได้เลยเหรอวะ คือคือยังไงอะ แกเป็นคนที่หล่อไหมหล่อแต่ก็คือไม่ขายหล่อให้เรางงมากนะคะนี่คือนะคะ Y-Destiny นะคะครบเจ็ดวันบอกเลยว่าน่ารักกันมากๆอะขยับนิดนึงนะจ๊ะ เอาล่ะเอาล่ะ พี่แกล้งกันมากเลยนะหนุ่มๆขออนุญาตนั่งด้วยนะคะคุณพี่เพร์ลนั่งด้วยนะคะ เราเริ่มที่
วันจันทร์ครับผม
วันจันทร์ก่อนวันเกิดพี่เอเฮ้ยวันจันทร์จะบอกว่าชีวินคือบีไปแล้วว่าวันจันทร์เนี่ยก็คือ
อุ้ย
แรง แอบแซบเดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยวมาคุยกันว่าแต่ละวันมีทั้งแอบแซบ ชีวินนิยามคำว่าบางวันนี่มีความร่าเริงมากเลยนะคะ
อะไรนะ อะไรนะครับล่าล่าเริง
ร่า เริงเออ
ร่าเริงนะ
มีบางวันร่าเริงมากๆดิฉันงงมากมีทั้งแอบแซบมีคนกินเพื่อนมีคนคบกับวิญญาณ รักสามเศร้า
ผีแล้วตอนนี้
เฮ้ย
คนลุกเลยเนี่ย
คนลุกเฮ้ยนี่มันหนังอะไรซีรีส์อะไรอ่ะเชิญวันจันทร์ก่อนครับเชิญครับ
สวัสดีครับผมกังครับผม
เนี่ย ป้ายไฟป้ายไฟเมื่อกี้เห็นป้ายไฟโจกขึ้นมาดีมาแก๊งอะไรอ่ะแก๊งเป็นหมี
กังเป็นหมีกังเป็นหมี
อ๋อกังเป็นหมี อ่ะเชิญครับ
สวัสดีครับ ชื่อกรณ์นะครับ รับบทเป็นน้องมันครับ
อ่า ก่อนลูก ความเปโดโฟเดียของดิฉันกลับขึ้นมาอีกแล้วนะจ๊ะพวกข้างเด็กนะคะอ่ะวันต่อไปก็จะเป็นวันอังคาร ถูกไหมครับเชิญครับ